ข่าวด่วนครับทุกคน ชาวเน็ตไม่เชื่อนะครับ หลังตลกสาวตาหวานออกมาโพสต์ขอโทษคนอีสานว่าเธอโดนแฮ็กเฟซครับ พร้อมเธอบอกว่าถ้าคนอีสานไม่เชื่อเนี่ยจะกินปลาร้าโชว์นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เลยครับทุกคนหลังจากที่คุณตาหวานหรือตลกสาวตาหวานเนี่ยได้ออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับกลับประเด็นที่เธอเนี่ยโดนแฮ็ก Facebook นะครับแล้วโพสต์เหยียดคนอีสานบอกว่าคนอีสานเนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญญาซื้อของแบรนด์เนมใส่นะครับแถมเหยียดไปถึงแรงงานคนอีสานด้วยนั่นเองทำเอาคนอีสานเนี่ยโอ้โหไม่พอใจอย่างหนักนะครับทัวร์ไปถล่มเธอยับนะครับเรียกได้ว่าไม่ว่าจะโพสต์ไหนขึ้นมาทัวร์ก็ไปถล่มนะครับด่าถึงบรรพบุรุษกันเลยทีเดียวนะครับทำเอาตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรื่องราวเนี่ยไปถึงข่าวสดไปถึงข่าวหลายๆสำนักกันเลยทีเดียวที่มาทำข่าวเธอนะครับรวมถึงนะครับมียูทูบเบอร์ดังท่านหนึ่งเนี่ยที่ชวนเธอไปออกรายการนะครับเธอก็บอกว่าไม่ไปออกดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่ชอบออกรายการแบบนี้ชวนพวกอีสานเถอะนะครับนี่คือข้อความนะครับที่โพสต์กับยูทูบเบอร์ท่านนั้นเหมือนกับไปตอบคอมเมนต์เขาอะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเธอก็ได้ออกมาโพสต์รูปร้องไห้กันเลยทีเดียวครับหลังจากที่เธอเนี่ยบอกว่าเธอถูกแฮ็กเฟซนะครับจนนำมาสู่การโพสต์บอกว่าวันนี้หนูกราบขอโทษคนอีสานพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานฟังหนูด้วยหนูโดนแฮ็ก Facebook จากพวกสามกลีบนะครับอันนี้เธอก็พูดไปถึงของเรื่องของการเมืองแล้วทุกคนอันเนี้ยอ่ะทุกคนคิดว่ายังไงบ้างคิดว่าเธอโดนแฮ็กจริงหรือเปล่าแต่เมื่อวานนี้นะครับคุณตาหวานเนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะครับว่ามีคนเข้ารหัสเขาจริงๆเหมือนกับว่ามันจะแจ้งเตือนใช่ไหมครับในมือถือเนี่ยว่าตอนนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องที่คุณไม่รู้จักนะได้มาเข้าเครื่องของคุณนะครับอาจจะเป็นผู้ไม่หวังดีจริงๆหรือเปล่าหรือเธอใช้เองกับ Facebook นี้อันนี้เราก็โอ้โหต้องใช้วิจารณญาณอย่างเดียวเลยอะแล้วก็ต้องรอนักสืบไซเบอร์หรือว่าตำรวจไซเบอร์นะครับที่เขาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับทุกคนว่าสรุปแล้วคนที่ปลอมหรือว่าแฮ็ก Facebook เธอเนี่ยเป็นใครแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็น Facebook เขาจริงๆนะทุกคนต้องคำนึงว่าอันนี้คือ Facebook เขาจริงๆนะครับเขาใช้จริงแล้วก็หนึ่งเลยก็คือเขาเนี่ยได้มีการเหมือนกับไปแจ้งความด้วยนะครับได้มีการเอาแบบว่า Facebook เนี่ยนะครับทุกคนที่ไปด่าเขาเนี่ยไปแจ้งความด้วยแล้วก็อีกหนึ่งเลยคนที่โทรไปด่าเขาเขาก็ไปแจ้งความนะครับนำไปสู่การแบบว่าการแจ้งความกันเกิดขึ้นแล้วอ่ะในตอนนี้นะครับทุกคนก็อ่ะนะเมื่อวานนี้นะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่าหนูอธิบายไปแล้วทำไมไม่มีคนเข้าใจหนูมาด่าหนูทำไมนะครับไม่ใช่แค่พี่น้องคนอีสานที่เสียหายหนูเองก็เสียหายด้วยนะคะที่มันแฮ็กเฟซหนูหนูอยู่ดีๆโดนทุกคนด่าเฉยเลยต้องออกมาแบกรับนะครับในสิ่งที่หนูไม่ได้ทำนะครับอันนี้คือข้อความของคุณตาหวานที่ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้คือชาวอีสานหรือว่าคนอีสานอย่างบ้านเราเนาะก็ไม่เชื่อนะครับทุกคนว่าเธอเป็นคนแบบ โดนแฮ็กอะไรแบบเนี้ยคือเกือบ 100% เลยคือไม่เชื่อ แล้วก็มีอีกเศษเสี้ยวของเปอร์เซ็นต์นะครับที่ไปให้กำลังใจเธอก็มีนะครับทุกคนนะก็มารอดูตอนต่อไปนะครับ ซึ่ง ลักษณะของการโพสต์นะครับของคุณสารินี นะครับของคุณสารินีเนี่ยคือมิมคิดว่ามัน อันนี้เราไม่รู้จริงๆ นะครับเนี่ยเมื่อเช้าเขาก็ได้มีการไปทำบุญนะครับ นะครับก็คือเหมือนกับเขานั่นแหละโพสต์เองนะครับบางคนก็บอกว่าเขานั่นแหละโพสต์เองนะครับและเมื่อวานนี้เนี่ยมีคนแบบโทรไปด่าเขาอะนะทุกคนเยอะมากๆคือเขาเหมือนกับทิ้งเบอร์โทรไว้เหมือนกับว่าถ้าใคร อยากโทรมาอะไรแบบนี้คือคนโทรไปด่าเขาแบบเยอะมากๆนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เหตุการณ์ที่แบบว่าในเรื่องของปลาร้าเนาะที่เขาบอกว่าจะกินปลาร้าโชว์เนี่ยก็คือเขาได้มีการโพสต์บอกว่าเขาจะไปเล่นน้ำสงกรานต์ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าไม่ไปแล้วเพราะว่าคนอีสานอยู่เยอะกลัวพวกมันเนี่ยจะฉีดน้ำปลาร้าใส่แบบนี้ครับทุกคนเขาก็เลยบอกว่าเขาจะกินน้ำปลาร้าโชว์นะครับเขาก็บอกคือโพสต์หลายอย่างมากๆนะครับอย่างเช่นพวกอีสานจะมารุมด่าพี่ทำไมนะครับทำร้ายคนรักชาติยังไงก็ไม่รู้สึกหรอกพี่อยู่ในโลกของความเป็นจริงไม่หิวแสงเอาทัวร์มาลงพี่หลายๆคนพี่รู้นะใช้เฟซด้วยการสร้างกระแสมาด่าพี่ ให้คนเกลียดพี่แต่โลกแห่งความจริงมันก็คือความจริงนะครับพี่มีแฟนพี่มีความสุขไม่เหมือนพวกอีสานที่ผัวยังไม่ชอบคือโพสต์ประมาณนี้เลย นะครับนะเหตุเกิดจากการโพสต์โพสต์เดียวที่นำมาสู่ออกข่าวในวันนี้เลยก็คือไม่ได้อวดรวยนะจ๊ะแต่พี่อะใส่ของแบรนด์เนมต่างหูที่พวกแรงงานอีสานทำงานทั้งชาติก็ไม่มีปัญญาใส่คลิคลินะครับนี่คือจากโพสต์นี้เลยนะครับทุกคน คือชาวเน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างจับผิดนะครับ ชาวเน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างจับผิดเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเหมือนกับเธอได้มีการไลฟ์ด้วยเนาะ ใน Facebook เนี้ยก็เหมือนกับว่าเธอเนี่ยใช้เฟซนี้จริงๆนะครับคือเหมือนกับไม่ได้มีคนมาปลอมเธออะไรแบบเนี้ย นะครับก็มารอติดตาม ตอนต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าเธอจะออกมาโพสต์อะไรอีกหรือเปล่า นะครับเธอบอกว่าพร้อมกินปลาร้าโชว์นะครับแล้วคนอีสานก็ไปด่าเธอเยอะมากๆตอนที่แบบเธอออกมาโพสต์ว่าเธอเนี่ยจะไม่ไปเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหมครับ คนบ้านเราเนี่ยก็ไปคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่สาดปลาร้าใส่เธอหรอกนะเพราะว่าฉันกลัวแบบฉันเสียดายปลาร้ามากอะไรแบบนี้นะครับทุกคนน้องจะนำมาสู่การบอกว่าถ้าไม่เชื่อ นะครับจะกินปลาร้าโชว์ นะครับเธอบอกว่าถ้าไม่เชื่อจะกินปลาร้าโชว์นะครับ นะ นะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย วันนี้เป็นวันเล่นสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเล่นสงกรานต์ด้วยความปลอดภัยเนาะแล้วก็ดูแลรักษาตัวเอง ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยเนาะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ข่าวออกมาเยอะมากจะเป็นอุบัติเหตุ นะครับ หรือเป็นเกี่ยวกับทางด้านคนหายอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูแลบุตรหลานให้ดี เวลาไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ไหนนะครับ ทุกคนก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้โชคดีในวันสงกรานต์เนาะแล้วก็ คือจริงๆแล้วไม่รู้หรอกคือข่าวเนี้ยไม่รู้หรอกว่าเขาพูดจริงหรือว่าเขาเนี่ยออกมา แก้ตัวนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็นะเวลาจะโพสต์อะไรก็คิดดีๆ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณตาหวานนะครับ บอกว่าเวลาจะโพสต์อะไรเนี่ยก็คำนึงถึงรถทัวร์ด้วย อย่าเล่นกับรถทัวร์อีสานนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ รักทุกคนครับ